สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกๆคนเจ้มาตามสัญญานะคะ เจ้บอกว่าพี่ๆทุกๆคนว่าวันไหนเจ้จะ ลงมารีวิวเกียร์ทั้งลูกให้พี่ๆดูเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ วันนี้เจ้จะมารีวิวเกียร์ทั้งลูกให้พี่ๆดูเลยนะคะ ที่เจ้มีอยู่นะคะ เจ้จะบอกว่าใหม่มากนะคะ แล้วก็ ให้พี่ๆแบบบางคนถ้าเจ้บอกว่าราคา หกหมื่นห้าพัน เนี่ยทุกคนก็จะมองว่ามันแพงมากๆ แต่ทุกคนจะไม่เคยรู้เลยว่าแบบ ทำไมมันถึงแพงนะคะ แพงเพราะอะไร อันนี้เจ้ไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ เจ้ให้พี่ๆทุกคนดูเลยแบบนี้นะคะ เจ้บอกแค่ว่า หกหมื่นห้าพัน ถ้าพี่ได้ใส่เกียร์ของเจ้ไปแล้ว พี่จะได้เหมือนพี่ได้ใส่แบบได้แบบขับรถใหม่เลยอะ พี่ลองถามใจพี่ดูว่าแบบพี่คุ้มไหม เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายให้พี่ๆดูนะคะ ว่าแบบ แบบหน้าตาเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ดูค่ะ